คือก็เล่นเกมทุกวันนะ แต่พอมาเกมนี้อะไรไม่รู้เป็นอะไรไม่รู้ มันจะแบบมือไม้สั่น เคยบอกว่าจะเลิกเล่นเกมนี้นะฮะ เพราะว่าเออมันเล่นแล้วมันเครียด ก็เลิกไปได้แบบ ถ้าย้อนกลับไปดูน่าจะประมาณเจ็ด เจ็ดเดือนมั้งเกือบปี ก็คงไม่เสียหายอะไรมั้งถ้าเกิดแบบเราแวะกลับมาเล่นแบบนานๆทีอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าไงเกมนี้ก็เป็นเกมที่แบบเล่นแล้วรู้สึกเข้าถึงจิตวิญญาณของเกมนี้โคตรๆหายไปเกือบปีตอนแรกก็คิดว่ารู้สึกว่ามันนานมากนะแบบแต่จริงๆคือมันก็ถ้าเกิดไปย้อนดูเวลามันก็ไม่ได้นาน ไม่นานเท่าแบบรอใครสักคนในประเทศ ไม่สามารถเล่นเอเดนได้แบบเมื่อก่อนนะ เพราะว่าเมื่อก่อนเล่นแล้วโวยวายหนักมากนะจนคอมีปัญหา เออถ้าเกิดกลับมาเล่นนะคือผมจะต้อง ห้ามนะห้าม ห้ามใช้เสียงเยอะแบบตอนนั้นนะครับ ไม่งั้น ไม่งั้นผมจะไม่มีเสียงไว้ใช้อีก ไอดีที่เคยบอกว่าจะขายนะครับ ก็ไม่มีคนซื้อ ก็เลยแบบเออเก็บไว้แล้วกันหันสี่ตัวนะนะส่วนเซอร์ก็ ห้าตัวนี่เลิกไปเจ็ดเดือนเพิ่งมีเซอร์เพิ่มมาห้าตัวเองเหรอนะครับเดี๋ยวจะลองลองเล่นดูแล้วกันนะผมก็จะรื้อฟื้นนะครับถ้าเกิดมีโอกาสได้เล่น หลายๆหลายๆวันมากกว่านี้นะครับ ก็อาจจะแบบ ไปลองอะไรใหม่ๆบ้างนะมีของใหม่เยอะแยะเลยนะ สวัสดีทุกคนเลยเดี๋ยว นอนเล่นนี่อาจจะไม่เห็นคอมเมนต์นิดนึงนะครับ ซึ่งจะพยายามแบบชะโงกหน้าไปอ่านตอนที่แบบผมมีจังหวะนะ ซึ่ง มันเล่นยังไงวะ <laughs> เฮ้ยถึงจะเห็นอย่างนี้ผมจำจุดเกิดได้นะเว้ย เออจำจุดเกิดได้นะ นะเห็นนะตัวอะไรวิ่งวิ่งอ่ะ เออเห็นอย่างนี้คือแบบ ตีโดนนะเออ โดนไหม เห็นอย่างนี้ โดนก็เย่ละ ผมไม่ได้ปิงขึ้นใช่ไหมปิงประมาณสี่สิบโอเคปกติปกติ โดนจูไปแล้วฮะ <laughs> ประเดิมด้วยผู้อย่างรู้ในโรงงาน พับทุกไม้ทุกแผ่นนะครับการที่พับทุกแผ่นก็ชนะแล้วเกมหน้าจริง เดินติดนู้นติดนี่นิดหน่อย อ่ามีนกให้ผม มีล็อกเป้า เดี๋ยวต้องปิดล็อกเป้าฮะ เอาแล้วติดเฉย เรียบร้อยเนี่ยฮะจังหวะนี้ <laughs> เกมเล่นมาถึงห้าเครื่อง ห้าเครื่องไปดิ เครื่องสั่นไม่อยู่แล้วผมไม่ไหวแล้วสั่นเป็นเจ้าแค้ว สั่นจริงสั่นจังเอาจริงดิ นกตัวที่สองว่ะ นะครับข้างขวามีแดนเซอร์ โอเคเดี๋ยวผมใจนี้เขาเจ็บๆแล้วกันฮะ
สวัสดีถึงการกลับมานะครับพี่แอร์ตอนนี้แฟนผมกรี๊ดลั่นบ้านเลยเพราะหลายเดือนมานี้แฟนผมด่วนดูคลิปเก่าๆของพี่
สวัสดีครับ คลิปคลิปเก่าๆ ถ้าผมขยันจะพยายามอัปเดตเรื่อยๆแล้วกันนะคลิปถ้าเกิดแบบไม่อู้นะครับ ขอบคุณสองร้อยดาวมากๆเลยนะครับผมสาลีชน เอ้ย ไม่ปีนเป็นไปไม่ได้ ไม่เชื่อ คือเซอร์เขาแบบว่ามาเหนือหรือว่า หรืออะไรอ่ะ คือเป็นไปไม่ได้ว่าจะไม่ปีนนะครับ เมื่อกี้ไงก็ Terror Shock อ่ะ แล้วกดตีไม่ติดครับจังหวะนี้ โอเคไม่เป็นไรครับ เราโลภมากนะเป็นทันโลภมากมันไม่ดี มีท่อด้วยฮะตรงกลาง เสียงผมอาจจะ ไม่ฮึกเหิมเท่าเมื่อก่อนนะ แล้วก็แบบ น่าจะเหลือ เวลาอีกไม่เยอะนะครับสำหรับการไล่ล่าเซอร์ เฮ้ยผมมองเห็นหญิงตาบอด หญิงตาบอดเขาอยู่นู่น เฮ้ยถึงแม้ว่า ถึงแม้ว่า ดาวดาวมาแป๊บนึงนะ ขอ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 ตั้งใจตั้งใจมากๆตอนนี้ มันมีล็อกเป้าที่เองเลยขอบคุณสักห้าสิบดาวสงกรานต์แล้วก็สี่สิบห้าดาวกุ๊กกุ๊กฟาดให้ยับได้เลยฮะ จะฟาดยับยับ เขาใช้ไทยดึงผู้อย่างรู้กันไปเร็ว ห้าวิเท่านั้นแหละ ห้าวิเท่านั้นแหละเอ้ยอย่าล็อกเป้าเอง ไม่ไหวจริง ตีอะไรตีไม่โดน ผมเสกกระจกไปแล้ว กดตีไม่ออกนะครับไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนกัน เงาก็ดูไม่ค่อยรู้เรื่อง นะครับกระจกตึงๆขอบคุณแปดสิบห้าดาวดีแลนด์ด้วยนะครับผมแม่นมากเดี๋ยวดิอย่าชมรู้สึกกลางมากเลยนะ ดูดิมันไม่มีความเกรงกลัวใดๆทั้งสิ้นนะครับเรียกได้ว่า ผมจะกดใส่กระจกผมยัง กลายเป็นปุ่มชาร์จตีอ่ะ คือตอนนี้เป็นได้แค่ hunter กดเฝ้าจริง hunter กดกดเฝ้าเฝ้า โอเคครับมีมันไม่ล็อกเป้าให้ แมลงหนีไป เครื่องเหลือสองครับผมสองไม่จริงอ่ะ จริงแล้วก็ แย่อยู่ฮะตอนนี้ จริงตรงนั้นจะโซนง่ายกว่าใช่ไหม ถ้าเราไปตรงนั้นนะฮะ ข้างหลังก็มีเซอร์อยู่แต่ว่าไอ้ตาบอดมันอยู่ตรงนี้ พัวเต็มหลังไปหนึ่งที ไม่ต้องแก้เกมแล้วฮะจังหวะนี้ โซนดีกว่ามา โซนไปดิ เฮ้ยมันปั่นดื้อๆอะครับ ไม่ได้จริง เขารู้แล้วว่าเราจะโซนเครื่องนะฮะ แกะลูกตากันใหญ่เลยตอนนี้ ไม่ไหวแล้ว วิโมโม่
ถึงจังเลยหนุ่มแว่นที่ไม่ใส่แว่นนะวอวอวอ
ขอบคุณหนึ่งพันดาวนะโมโม่ น่ารักมาก คือไม่ได้ใส่แว่นแล้วเขาไปทำเลสิกมา เป็นไปไม่ได้ฮะที่มันจะตีไม่โดน เออ เป็นไปไม่ได้ กดตีไม่ออกแต่ทำไมอ่ะ เป็นอะไรอ่ะ โดนเซอร์เขาเล่นแล้วครับผม ผมกำลังจะโดนสามเครื่องพร้อมกัน นะครับ เป็นไปไม่ได้ที่จะโดนสามเครื่องพร้อมกัน ต้องคอสี่เท่านั้นแหละถึงจะทำได้อะ เออ ไอ้แค่แบบตีสุ่มมันสื่อสารกันไม่ทัน ยาก เออ คอสี่ยังเละเลย มาปั่นไม่หยุดครับผม สั่นไหว สั่นไหวแบบไม่หยุดไม่หย่อน อยู่ตรงนี้กันสองตัว แถมตรงนี้มีกล่องดนตรี ที่กระทืบไม่ได้ อ๋อ อยู่นี่ เหมือน เหมือน hunter เด็กน้อยตอนนี้ โอเคครับ กลับไปดูตัวล้มนะ ถ้าเป็นไปได้ก็เอาไปโซนนะ เอาไปโซน โดนพับไม้ใส่หน้า ไป มาเร็ว นี่ก็ว่า นั่งตรงนี้ไปเลย ถ้าจะช่วยกันนะก็ต้องแบบ ดึงแล้วก็แบบว่า ยากหน่อยนะ ยากหน่อย ยากหน่อย ยากตรงที่มันล็อกเป้าให้ผมเนี่ย โอเค ตอนนี้เอาใครก็ได้ฮะ มา ฮะ นั่นคืออะไร ทำไมผมตีไม่โดน เกิดอะไรขึ้น เรียบร้อยเลยครับจังหวะนี้ คือเกมเดียวก็น่าจะ เกมแรกก็น่าจะแบบ น่าจะแย่หน่อย โอเค โอเค จับได้ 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 น่าจะสามารถเสมอได้อยู่ฮะ ไม่เสมอก็พลิก คือผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับ มือตกแบบ เป็นเด็กน้อยอะตอนนี้ ไม่มีการเฝ้าแน่นอนครับผม เอ้ย ไม่มีการเข้ามาช่วยแน่นอนครับผม เขาขายทิ้งนะ มันใจจากเครื่องสั่นสองเครื่องสองทิศทาง แต่ผมน่าจะเลือก ทำเลไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะทำเลที่จะ ออกไปโซนเนี่ยไม่ค่อยดี คิดว่าดึงทันหรือเปล่า ดึงไม่ทัน เรียบร้อยฮะ ยากหน่อยอ่ะ เออปล่อยแมลงไว้ตรงมุมด้วย ตีก็ไม่โดน <laughs> โอเค เครื่องติดปะยังไม่ติด เขาแบบไม่ได้ปั่นเครื่องเดิมบอกแล้วมันยากนะไม่ได้คอกัน ยากหน่อยนะ หลุมอยู่ตรงนี้ นะครับ เครื่องสั่นอยู่ตรง เขาเรียกว่าอะไรนะ บังเกอร์ปะ โอ้ my god พี่ไอเดนสวัสดีฮะสวัสดีครับ อยากจะเมานะ คือกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะเมาหรือว่าจะเล่นเกมเด็ก เขาอยากจะดูอะไรกันนะฮะ ดูการเมาหรือว่า ดูการเล่น perk ใหม่พุ่งหลบ จริงเหรอ มันมี perk พุ่งหลบด้วยเหรอ หาท่านอาจารย์ทั้งหลายมาสอนผมแล้ว นี่ก็จะเป็นเกมที่สองเล่นเป็นผีจีนด่านไชน่าทาวน์นะครับ ก็อาจจะเล่นแบบง่อยๆหน่อยนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะ พอดียังไม่ค่อยชินปุ่มแล้วก็เลยกดตีไม่ค่อยติด อ่ะรอดูแล้วกัน โอเคมา เห็นนะมาถึงแล้วต้องปาล่มไม่ใช่เหรอ ใช่ฮะมาถึงแล้วต้องปาล่ม แต่ไม่ได้ปาก็เลยแบบกลายเป็นตัวเดินตีโง่ๆ จริง รู้ตัวแล้วเนี่ย เจอลูก้าตัวเลขนะครับ ก็โอเคอยู่ ไม่ใช่ลูก้านี่มันแต่ <laughs> ทำไมกูต้องมาเจออะไรอย่างนี้ด้วยเนี่ย <laughs> ถามจริง สิบแปดดาวพัทลิดานะครับ ขอบคุณครับ ทำไมผมต้องมาเจอสิ่งนี้ด้วยวะ นี่ ยังเป็นโจทย์เก่ากันอยู่อีกเหรอ ฟาดสุดล่ม <laughs> ก็ยังยาวอยู่ ก็ยังเป็นโจทย์เก่ากันอยู่นะครับสำหรับ เจ้าสิ่งนั้น มีการบับบล็อกให้สวยงามครับผม การ save เพื่อน ช่วยเหลือเพื่อนยาก ให้รอดจากภัยทุกยาก เอาแล้วครับผมจ้องหน้าจนสามารถวาดรูปได้ พัว โอเคอยู่ มีตัวสตันนี่ ใช่ไหมตีนี้ นี่ดีกว่าฮะ ตรงไหนก็ได้ครับ เพราะว่าเราไม่ใช่ตัวที่แบบว่า ตีเบิ้ลอะไรได้ขนาดนั้น อย่างน้อยก็เป็นการไล่ที่เขา ผมรู้นะว่าโจทย์เก่าผมอ่ะ มันจ้องจะมาช่วย ดูดให้มัน ทีเดียวถึงเก้าอี้ วางไปดิ วางรูป ไม่สตันครับผม เพราะว่าพับไม่ทัน พับไม้ใส่หน้า เรียบร้อย <laughs> โดนรูปแทนนะครับ ไม่ได้โดนพับไม้ โอเค ไม่เป็นไร คิดว่าน่าจะได้แหละ โอเค จิตรกร อยากจะบอกว่ากดเปียๆไม่ติด เรียบร้อยฮะ ล้มหัวทิ่มไป งั้นวิ่งหนีก็จะกระจัดกระจาย คือใกล้ๆก็มีเก้าอี้ป่ะเมื่อกี้นะครับแต่ผมพามาไกลเกิน เพราะรู้สึกว่าเขาฮิวตรงนี้ นี่ไง ลางสังหรณ์น่ะ กลิ่น กลิ่นมันอยู่ตรงนี้ไง กดเปียๆไม่ติด อยากจะชิ่งชิ่งไปช่วยเพื่อน สวยผมตีเก้าอี้ไปหนึ่งที แล้วยื้อเฟนะผม เอ้ย มันยื้อได้เพราะมันเป็นจิตรกรนี่หว่า ผมลืมไปเลย แล้วดึงทันที เอาไม่เธอเลยด้วย ผมกดเปียๆไม่ติดอีกแล้วอ่ะ มาเงือกมางัก มีดิ มีรูปชัวร์ผมมั่นใจ มั่นใจว่ารูปมาชัวร์ เอาไม่มา โอเค เปลี่ยนเปลี่ยนลงไป แสดงว่าไม่มีจังหวะจริงฮะ เห็นอย่างนี้คือเครื่อง น่าจะ ไหลไม่หยุดอะจริง เหลือหนึ่งแล้วอะ สั่นไม่หยุดรวมพลังปั่น ว่าเอ๋ยอะไรวะเนี่ย โอเคเครื่องอยู่ข้างหน้าน่าจะไปหาได้ฮะ ช็อตสักทีหนึ่งสวย มันคือเครื่องนั้น จับนั่งเดือ มันคือเครื่องนั้นฮะอยู่ในนู้น เจ้าเอ๋ บินกันไปด่วนเลย อะไรก็ได้นะครับผมมาให้ได้สักตัวหนึ่ง ทุกตัวล้วนเจ็บ เอ้า ได้ของเล่นมาด้วยตัวนี้ สวยครับผมรีบเกินไป <laughs> ผมรีบเกินไป แล้วทางนั้นเขากำลังปั่นอย่างสุดชีวิต โอเคได้ละ ปั่นไม่น่าจะขึ้นนะเพราะว่าลูกตามันก็แบบ มันก็หน่วงอยู่นะ ใช่ไหม เนี่ยเขาแก่แล้วเนี่ยเขาไม่ไม่ไหวฮะไม่ทัน ไม่ไหวจริง ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเกิดผมยื้อให้ skill มันแบบว่า มันขึ้นมาจนกระทืบเครื่องได้หรืออะไรสักอย่างหนึ่งก็น่าจะโอเคอยู่ <laughs> ยังไงดี ตีไป ต้องมีการ สวยครับผมพวกนี้มันร้ายจริง มือลั่นไปโดนสติ๊กเกอร์ พัวช็อกสุดขีดนะครับเขาพยายามพามารุมเครื่องอย่างนี้กันเนี่ยเพราะว่า น่าจะแบบเป็นเครื่องที่รู้แล้วว่าจะเสร็จแล้ว สวยครับผมโดนช็อตไปหนึ่งที อยากจะเอาให้เสร็จให้ได้จริงๆ อยากให้เสร็จจริงๆอาจารย์เอ๋เอ้าแม่งเลย <laughs> มึงสร้างเกมให้ใครเล่นเนี่ย อืม hunter นี่คือแบบ ขนาดเจอแค่เซอร์ทั่วไปก็คือตึงแล้วนะครับถ้าเกิดไปเล่นแบบ จริงจังนี่มัน เอาอะไรไปสู้เนี่ย โอเคอย่างไรตัวนี้ก็ตายชัวร์ๆนะ มาเลย รวมพลังกันช่วยแล้วดึงทันเฉยครับจังหวะนี้ แบบว่าจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว ไม่ไหวจริงๆเครื่องมันกระทืบไปดิฮะมันทำไมนักหนาไอ้เครื่องนะมันทำไมนักฮะมันทำไมนัก แล้วนี่อะไรนักฮะตัวนะ frame rate ตกอีกนะฮะ กดเปี๊ยบๆไม่ติดนะครับ มือตกแล้วผมกดไม่ได้จริง เจอเลย <laughs> มันทำไมมันยากจังวะเกมนี้ หรือว่าผมมือตก หรือว่ายังไงดิ มันสิ้นหวังมากเลย ถามจริงฮะคือ มันจะมีทำไมวะไอ้พุ่งพุ่งอ่ะ เออ นาย เอ็ม วี พี งั้นก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่แบบเออแวะกลับมาดูกัน ผมจะได้แบบรู้ว่าโอเคเรายังแบบว่าเล่นได้อยู่นะ ยังมีคนรอดูอยู่ เสียงคือไปตั้งแต่เกมที่สามใช่ไหมฟังออกใช่ไหมขอบคุณมากครับที่ยังรอดูอยู่เป็นกำลังใจที่แบบว่าทำให้อยากเล่นต่อมากแต่ที่ผมเลิกไปก็อย่างที่บอกมันมีช่วงที่มันเล่นเยอะเกินไปแล้วมันเครียดแล้วก็อย่างที่เห็นเสียงคือแบบไม่เหมือนเดิมแล้ว <laughs> ไม่สามารถใช้เสียงแบบว่าใสๆไวๆดังๆได้แล้วมันไปโวยวายเยอะเกิน เกมอื่นก็รอดูนะถ้าว่างก็คิดถึงได้เลยนะครับ ทุกคนเป็นกำลังใจที่ทำให้ผมมาไลฟ์ไอเดนนะเออถ้าเกิดวันนี้แบบมาไลฟ์แล้วแบบว่า ผลตอบรับแบบไม่ได้แบบมีคนรอดูเท่าเมื่อก่อนอะไรขนาดนี้ก็อาจจะแบบไม่ได้มาบ่อยมานานๆทีแต่อันนี้คือจริงๆคือมาเพราะว่าแบบอยากเล่นจริงๆ ทุกวันนี้เอาจริงๆเกมที่ผมเล่นก็แบบเบื่อไปหมด ก็เลยแบบว่าเอาไอเดนกลับมาเล่นบ้างถ้ารอดูก็เดี๋ยวจะพยายามมาบ่อยๆนะมีใจคิดสึกคิดถึงฮะโอเคเดี๋ยวพักก่อนเดี๋ยววันหลังเก็บแรงไว้มาวันหลังอีกนะครับขอบคุณทุกคนมากนะ